บอกมาซะดีทำไมอยู่มีโทรศัพท์สองเครื่องฮะ แถมเมื่อเช้านี่ซื้อซิมแบบเติมเงินด้วย
เบลล่า story สุดท้าย
ไม่เอาไม่ถ่ายแล้วนะเบลไม่ไหวแล้ว
ยังดูเด้งใสเหมือนเมื่อเช้าเลยอะ
โอเลคอลลาเจนเพปไทด์ผสานพลังผิวดูเด้ง4เท่า ผิวดูเด้งอิ่มฟูขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้โอเลคอลลาเจนเพปไทด์
อยากจะกินเพลงเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว
เปิดวงตี้กับรวมมิตร bucket ซื้อ1 bucket ฟรี snack box 1กล่องแค่398 บาท ถึง 3 มกราคม 2567
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นฟังดีๆนะครับ การ leak ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยางูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
แขนย้วยไม่กล้าโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาโปรเอผสาน 70 เท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเต่งตึงเพื่อผิวดู firm กระชับกระจ่างใส ใหม่วาสลีน
สุขภาพเหงือกมีปัญหา ฮะ ต้องใช้คอลเกตเกลือสมุนไพร ช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือก ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวัน
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว แต่นมสูตรเดียวที่กี้มั่นใจ High QUHT สูตร DHA สูงขึ้น และ Gloss LC Force 2 เท่า ต่อด้วยสูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา
ฉัน
ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียว ผสานเครื่องเทศหอม ให้แกงจืดอร่อย กลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่
ใหม่โรทูคิส PDRN Shot ช่วยฟื้นบำรุงผิว รู้สึก face contour และผิวดูยกกระชับ ริ้วรอยลึก รอยตีนกา และถุงใต้ตาดูลดลงใน 1 สัปดาห์ ใหม่โรทูคิสเซรั่มซักช็อต หน้าตาคอ ช่วยให้ผิวยกกระชับใน 1 สัปดาห์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน 15 นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ขอให้การงานรุ่งเรืองสา
ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วยดีน่ากาบ้า มีวิตามิน B12 สูง และมีกาบ้า ยินดีด้วย คุณได้เลื่อนขั้นเป็นรองประธานบริษัท ดีน่า ประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
ชิวฉันจะชิวี่เจเล่ชิวี่เยลลี่ อร่อยสดชื่น0แคลอรี่ มีวิตามินซี บีบเลย
เครื่องออกแล้วเร็ว แป๊บเดียว
ไม่ต้องรอแล้ว ไปเลย
เที่ยวนานเนาะ
ส่วนรวมพี่ แอร์เอเชียอยากให้คนไทยใส่ใจเรื่องเวลา
ผมมีอะไรจะให้
อะไรเหรอ
แถแดน
อะไรเนี่ย
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจังอร่อยเข้มและรสซอสเผ็ดเกาหลีอร่อยเด็ด เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
สนับสนุนโดย AIA Vitality Unit Link อัลลานิกชนิดเม็ด ตัวยารอราทาดีน ภูมิแพ้ดูแลด้วยอัลลานิกชนิดเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ทิวลี่ทวิน เวเฟอร์สอดไส้ครีมรสช็อกโกแลต เคลือบช็อกโกแลต